รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ <coughs> มาครัวพ่อบ้านแนวๆนะครับ ปิกมาเจอกันแล้ว วันนี้จะมาชวนทำเมนูอาหารเหนือๆครับ อาหารเมืองๆที่เป็นเมนูที่ง่ายมาก พอดีวันนี้ เช้านี้คนเฒ่าเปิ้นขี่รถไปเก็บผักกาดมาขายนะ แล้วเปิ้นมาขายคำบ้านนะครับ มาขายที่บ้านก็เลยต้องช่วยซื้อเปิ้นไว้ แล้วก็เลยเอามาทำเมนูเมื่อเช้านี่เลยนะครับ มาดูนะครับ นี่มันเก็บผักกาดมาขายเหรอผักกาดน้อย สดๆใหม่ๆ นี่ได้มาปุ๊บเราก็หักเอาแค่หากออก แล้วไปล้างน้ำกะละมังนี้15 บาทครับ ซื้อเปิ้ล3 มัดเนาะของเปิ้ลเหลือ3 มัด ก็เลยช่วยซื้อ3 มัด <coughs> นี่เสียงแหบเนี่ยนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูง่ายๆ เมนูเจี๋ยวผักกาดน้อยนะครับ จะทำเป็นสูตรเมืองๆนะครับ สูตรบ้านๆเลยนะครับ นี่เรากินกับพริกแห้งทอด เจี๋ยวผักกาดน้อย ใส่ห้าครับ เดี๋ยวกินกับพริกแห้งทอดเนาะ อันดับแรกเรามาตำเครื่องแกงก่อน กระเทียม เกลือ ตำกระเทียมนะครับ ตำหอมขาวครับ เกลือก่อน เมนูนี้เป็นเมนูที่ง่ายๆนะครับ ความเด็ดมันอยู่ที่วัตถุดิบ วัตถุดิบมันสดใหม่ หาไปสอง ตามด้วยกะปิ ช้อนพูนๆไปเลย นวดพอเข้ากันครับ เสร็จแล้วก็หอมแดง ตำพอแรกเข้ากันนะครับ ครับ ไปต่อเลยครับ เราตั้งน้ำไว้ก่อนนะครับ แล้วเราไป ตักน้ำพริก ที่เราจะเอามาทำเมนูเราวันนี้นะครับ ตั้งไว้ทิ้งไว้ให้มันเดือด ตักน้ำพริกกำเดียว เสร็จแล้ว เอาไปใส่พริกแกงเราไปเลยครับ ใส่น้ำแกง ตามไปด้วยน้ำล้างครกอีกหน่อย มีใจน้ำประมาณ2ขัน เมนูนี้มันเดียวพักมันยอกนะครับ เอาแบบตั้งไว้ให้เดือดก่อน มาต่อเลย เราใส่พริกแกงไปแล้วปุ๊บเราควบฝาไว้กำหนึ่งครับ สักประมาณนาทีเดียว พอพริกแกงมันเดือด พริกแกงเดือดเรียบร้อย ใส่ผักของเราลงไปเลยครับ ใส่ผักไปแล้วก็ กดผักให้จมน้ำ แล้วก็พลิกกลับ เสร็จแล้วก็ ปรุงรสนิดหน่อย ผงนัว อันนี้อย่างที่บอกเนาะ เป็นความชอบ ส่วนตัว ถ้าไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ เสร็จแล้ว กติกาง่ายๆเมนูนี้ เราใส่ผักไปเรียบร้อยปุ๊บเราเร่งไฟขึ้นหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วเราต้องปิดฝานะครับ เพื่อเราต้องการความ เขียวสดของผักมันดูน่ากินนะครับ ถ้าเราปิดฝาเดี๋ยวผักมันจะเหลือง เราก็ตั้งไว้ให้ผักสุกนิ่ม ที่หยิบเมนูนี้ขึ้นมาทำเพราะว่า มันเป็นเมนูที่ชอบ ส่วนตัว อย่างหนึ่งแล้วก็เป็นเมนูง่ายๆครับ ที่อยากหยิบมานำเสนอ เมนูง่ายๆของคนบ้านเฮาแต่ว่า เคยไปอยู่ที่พัทยาครับหากินยากเหมือนกันเพราะว่า เปิ้ลตามตลาดเปิ้ลว่ามีผักพวกนี้ขายนะครับ ผักพวกนี้ถ้าจะกินนี่คงต้อง หว่านเองปลูกเองอะเนาะแล้วรอมันโตได้ระดับ เพราะส่วนมากเปิ้ลจะขายเป็นต้น ที่โตเต็มที่แล้วนะครับที่มันได้ปริมาณนักๆเปิ้ลจะออกมาขายเนาะ เมนูนี้ถึงถ้าไปอยู่ ต่างจังหวัดต่างพื้นที่ ก็ถือว่าเป็นเมนูที่หากินได้ยากเหมือนกันนะครับ บางทีเราคิดถึง บ้านคิดถึงอาหารท้องถิ่นเรานะครับ ที่เขาก็อยากกินแต่ว่าคนเฒ่าคนแก่มาทำให้กินเนาะ เราแค่ตั้งไว้ให้ผักมันสุกนิ่มแค่นั้นเองนะ พอเริ่มหดปุ๊บเราก็ พลิกผักอีกครั้งหนึ่ง ใช้ไฟแรงอยู่นะครับ ผักกาดน้อยมันเปื่อยเวยอยู่แล้วนะสุกเวยอยู่แล้ว เรากดผักมันจมน้ำลงไป แค่นี้ครับ เราก็ปิดแก๊สเลย เสร็จแล้ว เราก็รอความร้อน ทำหน้าที่ของมันต่อไปอีกสัก ครู่หนึ่ง นะครับให้ความร้อนมันทำหน้าที่ของมันอีกสักครู่หนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตักเสิร์ฟ
Okay.
เราปิดแก๊สเรียบร้อยแล้วเราก็ไปเตรียม ถ้วยเอามาใส่ เราก็ตักเสิร์ฟได้เลยครับ เจี๋ยวผักกาดน้อยใส่หานะครับ เมนูบ้านๆนะครับ เมนูของคน ชาวสวนนะครับเอามาฝากกัน ได้ละ เมนู เจี๋ยวผักกาดน้อยใส่ฮ้านะครับ พร้อมเสิร์ฟร้อนๆ เสียบพริกแห้งเข้าไป เพิ่ม มิติ ให้มันดูน่ากินขึ้น เมนูง่ายๆสูตรประหยัดครับ วันนี้ต้นทุนวัตถุดิบของเราก็มีแค่ หอมกระเทียมกะปิปลาร้าที่ติดครัวไว้อยู่แล้วเนาะแล้วเราซื้อแค่ผักกาด นะครับ15 บาท นี่ ดูใน กระทะเต็มกระทะเลย กินได้หลายมื้อเลยครับ ลองดูนะครับเมนูนี้ ถ้ามาลามพื้นเตะครับ